เที่ยวงานเกษตรอีสานใต้ม.อุบลวันแรกค่ะ
ตรงไหนที่มันเป็นของเล่น
เรียบร้อยค่ะ เจอร้านโปรดแล้ว
อย่าให้
อันนี้อะไรอ่ะ
เอาแบบไหนเดี๋ยวให้พี่อุ้มตักให้เอาตักเอาก่อน
เอาสองอันน่ะ เอาสองแบบได้ไหม
กินด้วยกันกินด้วยกันพอแล้วอย่าเยอะเออพอก่อนไอ้อ้วน
เอาอันนี้ได้
เอาวันอื่นด้วยเออ พอแล้ว เอาคนละอะไรเหรอ
เอากัมมี่ด้วยได้ไหม
โอ้ทำไมเอาเยอะจังล่ะลูก
เอาสองอันแค่นี้ก็พอ
มันไม่ได้รวมกันอ่ะพอก่อนอันนี้
กัมมี่ด้วย กัมมี่
ไพลินไม่ต้องเอาเยอะนะ
เอากัมมี่ได้ไหม กัมมี่ กัมมี่ได้ไหม
อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วมา
กัมมี่ได้ไหม
พอแล้ว กัมมี่เดี๋ยวไปซื้อเอา
อเนกประสงค์สำหรับคนที่ชอบวิ่งขับขี่ในตัวเมืองชอบความคล่องแคล่วชอบความรวดเร็ว
โอ้ แบบโคตรสวย
เดินมาดูเร็วๆนี่มาดูต้นไม้มาดูนี่ยักษ์นี่
โอ้
ผัก
อะไรอ่ะ
เดินไปจับสิ อย่าดึงนะคะ จับได้ห้ามดึงนะคะ
ไปรอบมันยัง
จับได้อายอย่าดึงนะ มาออกมาแล้วไหนหันมายิ้มหวานหน่อยเร็ว
โอ้จิมาชิมา แม่ทำไมป๊อกกระโดดนั้นได้อ่ะ ไอ้ทำไมต้องพูดป๊อกกระโดดมันเดินยาก
อยู่ละ ไปดู buffalo เร็วๆไปจับดูสิ จับ buffalo ดูสิเคยจับไหม มาจับข้างหน้าอย่าไปจับตูดมันนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเตะเอา อ่ะเดินไปจับเร็ว อ่ะเดินไปจับ buffalo แล้วอ่ะไพลินไปจับเร็ว
ไม่เอา
จับแล้วไพลินจับดูสิ
แม่หนูจะไปจับไอ้ตัวเล็ก
อ่ะจับดูไพลินจับเลย อ่ะพี่อุ้มจับดูหนังไปจับเร็ว จับไหม
แม่มีไอ้ตัวเล็กด้วย
อ่ะไปดูตัวนู้นไปดู buffalo ตัวเล็กไป จะจับตัวไหน มาจับตัวนี้เร็ว เอาไพลินจับเลย มาจับตรงเดินมาตรงนี้เดินมาตรงนี้ จับดูอ่ะเดินไปจับเลย
แม่แต่มันต่อยนะ
ไม่เก่ง
เดินไปจับ
ดูแม่จับบ้างนะ นั่นเห็นไหมมาจับเร็วพาลินมาจับเร็วมาแม่พาจับมา ไม่เก่ง ไหนอะโฮ
นั่นไง
จะขี่ไหมล่ะ จะกลัวไหมอ่ะ
ให้หนูนั่งก่อนไอ้ไพลินนั่งเหรอ จะกลัวไหมอ่ะ
มาไปจับตัวอ่ะ baby เลยเร็วไปจับ baby เร็วมา จับ baby เร็วไปแม่พาจับ baby เร็ว จับ baby เร็ว
ไม่จะไปแน่ๆไงจะได้ไม่ตกไป
จับ baby ไหม
จะได้สูงสวย
กล้าขี่เหรอ
แต่หนูไม่เคยนะ
พอใจจะขี่ไหม
ให้พี่อุ้มที
ไม่ได้เขาให้เด็กขึ้นคนเดียวเดี๋ยวหลังหัก จะขี่เปล่า
มา
ขี่ไหม
อะไรเหรอ
ฮะ เฮ้ยคันตูด <laughs> อาจจะขี่ให้พี่อุ้มนั่งด้วยใช่ไหมจับมือพี่อุ้มแล้ว อ่ะ อันนี้นั่งคนเดียวไม่ได้อะไม่เอาเหรอ เอาไหม เอาจะนั่งคนเดียวใช่ไหมพี่อุ้มไม่ได้ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวลองเอานั่งดูค่ะจะยอมไหมคนเนี้ยลองอุ้มขึ้นข้างๆนี้เนี่ยกลัวแล้วถ้างั้นเราขึ้นตัวใหญ่ถ้างั้น ตัวใหญ่เท่ากันเหรอคะ ไปพี่อุ้มไปขึ้นกับน้องเอาโทรศัพท์มา โอเค
ขึ้นได้ แม่อยากกินอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน อ่ะพอใจเอามาอย่าเพิ่งกินพอก่อนเอามาก่อน ไปไพลินไปหาพี่อุ้มไปหาพี่อุ้มไปหาพี่อุ้ม
แม่เดินไปไหน
เจ้าน้องนั่งนำบ่ครับ
ค่ะ
เอาวาง
ยิ้มหวานเลยค่ะ
มาท้ายนี่ครับมันถึงเห็นกระหัง
ลังเลอยู่ค่ะ มาแล้ว
สอยังยางไก่เด้อเด็กหน่อยน้องเขายังบ่เก่งเลยเขาอุ้มบ่ได้
ค่ะ
ไปไหน
เอาก็ยืนดูนี่ไง เธออยู่เฉยๆ เธอจะกลัวอะไร ดูหน่นเดี๋ยวน้องก็มาแล้วหน่น มาแล้วไพลินมาแล้ว อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้ว ชอบไหมคะ <laughs> หน้าตายังช็อกอยู่เลย ไปเรียน
หนูขึ้นเลยครับทีนี้
อยากทำอะไรนะ
ไพลีนไม่เอาไม่ใช่ขวดนมมาหรอก หอนจะให้ขวดนมแท้
ป่ะไปเอาไปเอา
พี่
อยากให้นม
ไม่เอา กัดมือ
ระวังมันกัดนะ พี่อุ้มพาให้เลย
มันไหล
หุบปาก
ว้า
มันหิว มันดูดแรงมากเลยมันหลุดลงเห็นไหม
เด็กจับไม่ได้หรอกมันโดดแรง
เสร็จพี่อุ้มเลย
ใหญ่แล้ว
หมดแล้ว มันยังมีนมอยู่มันยังมีนม
เด็กต้องไปหาแนวล้างมือเลย
อันนี้ด้วย
ยังไม่หมดหรอก อ่ะไพลินให้ โอ๊ย
เนี่ย <laughs> มันกระโดดชนเหรอ
อ่ะให้ เออ
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกคนนึงครับพี่อุ้ม หมดยัง โอ้ย
ถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
เด็กทำไม่ได้เหรอ เด็กทำไม่ได้เหรอ แต่หนูทำไม่ได้นะ
อืม
ขึ้นมาใกล้ๆได้ครับ
หันเออ ไปไหมไปดูไหม ดูใกล้ๆพี่อุ้มไหม
ไม่
อ่ะเดินไปดูไพลินเดินไปดูเร็ว
แม่หนูอยากไปดูเต็นท์
ไปจับไหมจับหางเอาหางให้น้องจับหน่อยเร็ว
มันจะไม่ชนไม่ชนไม่ต้องกลัว
มามีอยาก
เอาเลื้อยปกติเลยไม่ต้องกลัว
ไปดูกระต่าย
เออดูพี่อุ้มจับงู เอาท่าไหนอีก
อยากไปดูเต็นท์
<laughs> พอยัง
ไปดูเต็นท์ ไปดูเต็นท์